สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับรถเบนซ์นะฮะ CLA นะครับ คันนี้นะครับเปลี่ยนเป็นจอตรงรุ่นนะฮะในส่วนของรถเบนซ์ได้เลย คือจอ Android นะฮะตัวล่าสุดขนาด 9 นิ้วนะตรงรุ่นของเบนซ์ CLA เลยนะครับ ความเจ๋งของมันก็คือ Android เป็นเวอร์ชัน7 นะฮะอันนี้มากับแรมถึง2กิกนะครับ แล้วก็คันนี้ติดตั้งในส่วนของชุดลำโพงด้วยนะฮะเป็นชุดลำโพงของ Ground Zero นะครับ แล้วก็มีซับหลุมเป็น A-Wave นะครับแล้วกล้องบันทึก JC 200 นะฮะที่ดูออนไลน์นะครับได้เลยนะฮะที่ไปดูกันนะฮะดูใกล้ๆกันนะครับผมว่าลำโพงเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ลำโพงเป็นของ Ground Zero นะครับเป็นรุ่น Radio Active นะครับตัวนี้ 3 โอห์มนะฮะไม่กินวัตต์นะครับทำให้ใช้วิทยุเดิมเนี่ยขับในส่วนของคุณภาพเสียงออกมาได้ดีนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนกล้องบันทึกที่ใส่ซิมดูออนไลน์ได้นะครับเป็นรุ่น JC 200นะฮะตัวนี้คุณลูกค้าสามารถดูออนไลน์ได้เลย เพราะว่าตัวกล้องมันใส่ซิมได้และดูได้ทั้งภายนอกรถแล้วก็ภายในห้องโดยสารในรถด้วยนะฮะว่ามีใครนั่งอยู่นะครับพากิ๊กขึ้นรถหรือเปล่าอันนี้สามารถดูได้นะครับฮะแล้วด้านถัดไปเป็นจอตรงรุ่นนะฮะในส่วนของเบนซ์นะครับเป็นขนาด 9 นิ้วนะครับ touch screen ไหลลื่นหน้าจอเป็น capacitive นะครับ Android เป็นเวอร์ชัน7นะฮะแรมถึง2กิกนะครับตัวล่าสุดเลยนะฮะแล้วก็ซับหลุมยางอะไหล่ A-Wave นะครับซับ 10 นิ้วที่ให้พลังเสียงเบสแบบแน่นนะฮะก็ติดตั้งเสร็จแล้วยังไงนะครับ เดี๋ยว ไปชมรีวิวกัน ในรถดีกว่าครับ ครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่ในรถเบนซ์ CLA คันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวบอกเลยว่าจะพามาฟังระบบเสียงที่มันไม่ธรรมดาจริงๆ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ คันนี้มีหน้าจอพี่หน้าจอเป็น 9 นิ้วตรงรุ่นนะของเบนซ์ CLA เลยนะครับ เป็นระบบ Android บอกได้เลยว่าคมชัดมากๆนะฮะ ดูภาพครับใสกิ๊กเลยนี่ขนาดแค่เป็นระบบเดิมของตัวโรงงานนะครับ แล้วก็คันนี้มีในส่วนของกล้องบันทึกนะฮะตัว JC 200นะครับที่สามารถดูออนไลน์ได้นะครับหน้าตาแบบนี้นะฮะกล้อง JC 200นะฮะ ไหนเอ่ยถ้าเกิดใครดูที่กล้อง นี่ครับตัวกล้อง JC 200นะครับ ใส่ซิมนะฮะดูออนไลน์ได้เลยว่าใครนั่งในรถบ้างนะครับรถอยู่ที่ไหนนะครับ นี่ เดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของระบบเสียงก่อนดีกว่าไม่ใช่ดิฟังเอาฟังนะฮะลองฟังเพลง ตืดๆใช่ไหมพี่
จัดไป
ฮะ นี่ฮะ
แน่นๆเลย
เบสแน่นๆลอยๆนะ
สุด
อย่างกะตีตู้นะนี่เพียงแค่เป็นแค่ซับหลุมเองนะแต่บอกเลยว่าพลังเสียงที่ได้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ลำโพงทุกอย่างเข้าช่องเดิมรถทั้งหมดนะฮะลำโพงเป็น Ground Zero นะฮะ3 โอห์มนะครับ
ๆมืดไปหน่อยครับ
เนี่ยฮะ
โอ้โห
โอ้โหเป็นไงฮะ
สะใจวัยรุ่นแน่นอนครับ
สะใจวัยรุ่นแล้วเบสแบบนี้นะครับบอกเลยว่าฟังได้ทุกแนวนะครับเบสเหลือๆถึงๆลึกๆแบบนี้ สุดมากนะครับรถเดิมๆสภาพเดิมๆไม่ต้องตีตู้แต่ว่าพลังเสียงเบสที่ได้เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับบวกกับตัวจอ Android เนี่ยพอเข้าในรุ่นนี้แล้วเสียงไม่ต้องเข้า USB
ครับ
เสียงไม่ต้องเข้าบลูทูธเพราะว่าตอนนี้มันมีแอมมาให้มันเข้าผ่านแอมได้เลย
ถูกต้อง ใช่ใช่ครับ
นะครับ CLA คันนี้ว่าถ้าเรากดเข้าไป Android เนี่ย ปั๊บเนี่ยมันจะตัดเสียงเข้าไปในระบบของ Android เลยเห็นไหมครับ ตรงส่วนนี้บวกกับติดกล้อง JC 200ไอตัวกล้อง JC 200 ข้อดีคือมันปล่อย hotspot ได้ด้วย
อ่าใช่เราใส่ซิมเข้าไป
พอใส่ซิมปั๊บ hotspot มาปั๊บไอ้นี่เล่นออนไลน์ได้เลย
ไม่ต้องมาปล่อย hotspot จากมือถือ
ไม่ต้องปล่อย hotspot นี่คือความเจ๋งนะเวลาติดแพ็คคู่แบบนี้ได้ระบบเสียงแบบนี้เนี่ยคุณลูกค้าก็สามารถที่จะเข้าไปใช้งานในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีเน็ตอยู่แล้วนะฮะจะให้อัปเดตไม่เป็นไรนะยังไม่อัพนะครับเดี๋ยวให้ลูกค้ากลับไปอัพเองแค่นั้นเองนะก็สามารถเล่นได้นะฮะเนี่ยครับ นี่อ่ะ นี่ครับ เพราะเรามีเน็ตอยู่แล้วนี่เน็ตมาจากตัวนี้มาจากกล้องนะฮะกล้องบันทึกที่ปล่อย hotspot ได้ไม่มีนะมีตัวนี้ตัวเดียวนะ
อือหือ ใช่เลยสุดยอดมากๆเลยครับคุณตั้ม
นี่เจ๋งมากๆนะครับนี่นะฮะ
เร่งเสียงที่พวงมาลัยได้เหมือนเดิม
ใช่ครับนี่ฮะ
อืม อ่า
โอเค
มาแล้ว
ครับผมเนี่ยฮะจอตรงรุ่นเนี่ยข้อดีคือเราปรับอุณหภูมิแอร์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะโชว์ที่หน้าจอด้วยนะ เนี่ยฮะ ลองดูเห็นไหมฮะ
อืม
ระบบของเบนซ์เนี่ยโชว์หมดเลยนะครับอันนี้คือความเจ๋งนะของจอตรงรุ่นรุ่นใหม่เรียกว่าเป็นจอ Android 9 นิ้วในรถเบนซ์นะครับก็มีรุ่นไหนบ้าง CLA
ครับ
GLC
CLC
นะครับสองรุ่นนี้เนี่ยที่อยากติดตั้งจอเจ๋งๆแบบนี้นะครับที่เป็นระบบ Android เนี่ยรวมถึงรถเบนซ์ CLA นะครับที่อยากได้ระบบเสียงดีๆแบบนี้ภายในรถของคุณนะครับกระหึ่มกระหึ่มแบบนี้นะครับก็เรียนเชิญเลยนะครับที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ที่เดียวนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผม แล้วก็พี่ตุ่นเนี่ยฮะลาแฟนๆไปก่อนนะครับก็มีรถอะไรเจ๋งๆเดี๋ยวจะพามารีวิวมาชมอีกนะครับสำหรับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก็จบไปแล้วนะครับกับเทคโนโลยีเจ๋งในรถคันนี้นะครับอย่าลืมกดถูกใจนะฮะกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนกับเทคโนโลยีใหม่ๆในรถแบบนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ